เอาละครับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการนะฮะเราจะไปดูห้องพักฮวงจุ้ยห้องพัก 100% คุณมาอยู่แล้วคุณจะนอนหลับสบายว่าเป็นอย่างไรโซนนี้ใช่ไหมครับอ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะตอนนี้เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เดี๋ยวไปด้านโน้นเลย นะครับผมเขาเรียกว่าสุดยอดเขาบอกว่าที่นี่หอยเยอะฮะ
หอยเยอะค่ะ
หอยนางรมเยอะไม่น่าเชื่อ
หอยนางรมสดๆเลย
ผมแอบมองตั้งนานผมก็ไม่กล้าถามเพิ่งรู้ว่า เยอะมาก
เยอะมาก
สดสดแกะกันตรงนี้นะ
โขด
มีค้อนอันหนึ่งก็ไปงัดขึ้นมาเลยได้
โขดหินทุกโขด
โขดหินทุกโขด
ครับ
ย่อมมีหอยทุกหอย
หอยทุก
<laughs> โทษครับแม่ครับ <laughs> โอเคห้องนี้นะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูครับว่าจะอลังการขนาดไหนครับมาเลยครับ เราจะไปดูชั้นอะไรครับพี่
ชั้น3เลยครับ
ชั้น3นะ
ชั้นสูงที่สุด
ครับผม
สวยที่สุด
ด้วยความที่เป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับ
ครับ
อาจจะต้องเป็นอะไรที่ต้องใช้ activity เราหน่อย
ครับครับ
นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่ทำเครื่องอำนวยความสะดวกให้มันถึงที่ได้เลย
ครับครับ
นะครับ
นี่ฮะสังเกตนี่นะฮะชั้น2ห้องนี้ก็มียากุชิเห็นไหม
ก็ต้องมาอย่างนี้
ครับ
นี่ฮะ
ครับ
น่าสน
ชั้น2และชั้น3มันจะมีจากุชี่ครับ
โอ้นี่ฮะเห็นไหม
ส่วนชั้น 1
ครับ
สวยงามมากเห็นไหมด้านโน้น โอ้โหห้องนี้
ห้องที่เราจะพาไปดูจะเป็นห้องที่ลูกค้า
สุดยอด
request หรือว่าร้องขอมากที่สุด เพราะว่ามันเป็นห้องที่วิวดีที่สุดสวยที่สุดและก็วิวกว้างที่สุดครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดฮะเฮ้ยผู้จัดการคนนี้นะ
360 องศา
อนาคตไกลนะคุณเนี่ย คุณพูดดีมากเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> ยิ้มแบบเขินๆนะพี่ไพโรจน์ อ่ะเดี๋ยวตามมาครับ โอ้โหสวยงามมากเป็นบาหลีล้วนๆเชื่อแล้วครับพี่ไพโรจน์ฮะ
ครับผม
สุดยอดแค่เปิดมาปุ๊บนี่แหละ กว้างที่สุดนี่ในมุมนี้เห็นคลองพร้าวแล้วก็เห็นด้านนี้เป็นภูเขาทั้งหมดเลยอ่ะเข้ามาข้างในครับ
ครับ ภูเขาล้อมรอบไปหมด
อาจารย์ฤกษ์วรจิตฮะสุดที่รักครับอาจารย์ดูสิ
ครับ
ลองย้อนแสงให้เห็นตะวันโอ้โหอาจารย์
โอ้โห
พระอาทิตย์กำลังตกฟ้าป้าที่โทโอ
อื้อหือ้
ยไหว้เป็นบุญตาหน่อยเถอะ
โอ้สวยครับสวยสวย
อาจารย์ ดูดิฮะ
360 องศาครับ
โอ้ยตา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 ยสวยงามมากฮวงจุ้ยที่นี่ที่บอกว่าเป็นการไม่ว่าจะเป็นการปูเตียงปูผ้าฮะดูเป็นมีช้าง
ครับ
รายละเอียดเก็บรายละเอียดเป็นไงฮะอาจารย์ฮวงจุ้ยนอนแล้วจะหลับสบายไงฮะอาจารย์คิดถูกไหม
คือโดยหลักการแล้วเนี่ย
อือฮึ
สี earth tone เนี่ยเป็นสีที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เป็นสีที่ไม่ค่อยมีพลังงานเอฟเฟกต์มาก
ครับครับ
นะครับเพราะว่าไม่ใช่กลุ่มที่เป็นพวกสีที่เป็นสีแม่สีหลัก
ดูนะฮะหลังคาโปร่งด้วย
น้ำเงินแดงชมพูฟ้าจะให้ผลเยอะแต่อันนี้ earth tone เลย
ครับครับ โอ้โหสวยงามมาก
ฉะนั้นความเป็นบวกจะสวย
อืมอืม
นะครับแล้วก็คือว่ามาตรงนี้คือ
อือฮึ
สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย
อืมอืม
เขาเรียกว่าอาหารใจ
อืมอืม
นะครับอะไรที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่ามันสวย
อือฮึ
มันจะมีผลต่อจิตใจในระยะยาว คือตอนตายยังจำได้เลยว่าเฮ้ยฉันมาตรงนี้มันสวยอะ
อาจารย์ดูดิเนี่ยดูคุณนอนเนี่ยฮะดูนะฮะโอ้โห
โอ้โห
อ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่มีคำบรรยายฮะดูภาพนะฮะ
ถูก
สุดลูกหูลูกตาไปเป็นหาวเป็น
เป็นอาร์ต
หาดที่เราจะไป
ใช่ครับ
1,500 คนอยู่ตรงโน้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ไปเห็นกันแน่อ่ะเดี๋ยวเข้ามาด้านนี้ก่อนไปข้างนอกฮะโอ้ห้องน้ำว้าที่โถ
ใช่ครับ ข้างนอกมีระเบียง ห้องน้ำ รีสอร์ทสไตล์นะครับ
นี่ฮะสุดยอดฮะ
สบายสบาย
นะครับผมนี่ฮะ
ครับ
และที่สำคัญโอ้สุดยอดนี่ผมชอบมาก
เอาดอ นะครับ
นี่ฮะ ด้านนี้ก็ ผ่านไปเลยเป็นการยากุชิส่วนตัว
แช่สบายสบาย
โอ้ตายแล้วและการแช่และดูมองผ่านมุมตรงนี้ฮะ bird eye view ฮะ
ครับ ครับ
สวยมากกว้างมาก
ครับ
นะครับนี่จากห้องน้ำ เสร็จปั๊บลงน้ำได้เลย
เดินบันไดขึ้นไปลงในน้ำเลย
ข้ามไปได้เลยสุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวไปด้านนอกกัน
ใช่ครับ
นะครับโหสุดยอดฮะโอ้เจ้าของนี่เก่งนะ
ใช่ครับ
สุดยอดฮะโอ้โห
หาไม่มีครับระเบียงโอ้โห
อะไรกันนี่
ครับ
What's this
ดูวิวครับ
อุ้ยที่รักเชิญ
โอ้โห
โอ้โหปาติโท
นะ
หัวจาน
รู้สึกสบายนะ
ผมหลงรักอาจารย์เลยเนี่ย
<laughs>
นี่คือหมอสวีทด้านนี้ดู
นะหน้ามา
เนี่ยฮะดูฮะคุณลงยาคุชิ นะฮะมองด้านนี้ก็เห็นนี่คือ360องศาจริงสวยงามมากดูฮะ
ใช่ครับ มีสระเป็นสเต็ป
ข้างล่างเห็นสระสาวๆเล่นน้ำมีความสุขด้วยเห็นหมดเลยโรงแรมทั้งหมดโน่นฮะด้านโน้นก็สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนถามนิดนึง
สระว่ายน้ำอยู่ด้านบนฮะ
นี่ฮะอ๋อนั่นเหรอ
นั่นแหละครับ
ที่สร้างกลางอากาศนี่ฮะมุมโน้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ลอยฟ้าลอยฟ้า
ครับผม
โอ้สวยงามมากดูฮะยากุชิฮะเดี๋ยวคืนนี้ผมได้หลังไหน
ครับ
หลังถัดไปนี่
หลังนี้ผมจองชั้น3ผมขอชั้น 3นะผมขอชั้น3อาจารย์เอาชั้น2ไปนะและพวกตากล้อง
โอเคได้เลยครับ
ไม่เป็นไรห้องใหญ่ใช่ไหมห้อง2 เดี๋ยวผมเอาชั้น3เดี๋ยวตากล้องนอนข้างล่างไปเพราะเขาต้องวิ่งไงต้องวิ่งไปถ่ายนั่นถ่ายนี่เดี๋ยวไม่ทัน
ห้องใหญ่ครับ เป็นห่วง
alert มาก
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นฮะสวัสดีครับฮัลโหล I love you โอ้ยเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวไปถ่ายรายการด้วย I love you I love you โอ้นี่น่ารักแฟนๆฮะเดี๋ยวเราตัดภาพนี้ไปโผล่แถวๆโน้นฮะทุเรียนอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆสระเลยครับ
อยู่ใกล้ๆสระเดี๋ยวไปโผล่ตรงทุเรียนแล้วเดินขึ้นสระกันอ่ะ
ไป
เดี๋ยวหายตัวไปปั๊บเลยอุ้ยเล่นด้วย
ไป
แหมพูดดีนะอนาคตสดใสนะเนี่ย ยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับมาอย่างที่บอกนะฮะโซนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซน
ครับ
ว้าว นะฮะนี่ฮะน่าจะเป็นการยกสระว่ายน้ำบนกลางอากาศฮะว่าเป็นอย่างไร นี่ฮะดูฮะบรรยากาศยิ่งใหญ่มาก โอ้โหโซนนี้
สระลูกนี้เราก็ไปสั่งหินที่เดินเป็นปุ่มๆมาจากอินโดนะ
สวยงามมาก
เอาเหรอครับอ้าวแล้วฮะมีประวัติฮะ
ค่ะ ค่ะ
อลังการฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนนอนและเห็นทะเล โซนนี้ โอ้โหฮะ
เห็นวิวสวยๆ
โซนพูลวิลล่า
พูลวิลล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อลังการแล้วผมเห็นทุเรียนแล้ว <laughs> ผมเห็นทุเรียนแล้วเชื่อแล้วว่ามีทุเรียนจริงๆ โอ้ my god
มังคุดก็มีนะครับแต่ยังไม่ออก
มังคุดก็มีใช่ไหมพี่
แต่มียังไม่ออกครับ
พี่พูดดีมากฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะฮะที่มาพักที่นี่นะครับโอ้นะเดี๋ยวผมสวัสดีแทนผู้บริหารนะฮะโอ้มาเต็มแม็กเลยถืออะไรมาจ้าเจ๊ พิซซ่าเหรอฮะ นี่คือทุเรียนเห็นไหมโอ้โหพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองครับ
ทุเรียนหมอนทองลูกละ 2,000 ทานไม่เอ่ยเชิญผ่านได้ครับผ่านได้ครับโอ้สวัสดีครับลูกอนาคตไกลนะลูกนะเดินครับลูกมา
เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับโอ้
ผู้ใหญ่
<laughs>
ท่านผู้ใหญ่
ระวังร่วงลูกระวังร่วงนะฮะ
เก่งจังเลย
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
เก่งจังเลยลูก
นะครับนี่คือเขาเรียกว่าอีกหนึ่งโซนพูลวิลล่า
เชิญค่ะ
นะครับก็มีเขาเรียกว่าผลไม้ไทยๆแซมอยู่ในบรรยากาศของโรงแรมนะครับทุเรียนนะพี่เจ๊รู้จักทุเรียนไหม
ครับ
<laughs> กำลังอึ้งอยู่หมอนทองหมอนทอง
ฉันเป็นศัตรู เจ๊บอกฉันเป็นศัตรูกับมัน
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสระว่ายน้ำที่อยู่กลางอากาศอย่างไรและไปดูวิว360องศาว่า360องศาว่าจะสวยงามขนาดไหนที่เห็นเกาะช้างได้ทั้งเกาะครับเชิญครับ
ครับ
โอ้โหอาจารย์มุมนี้เชื่อแล้วว่าเขาเรียกว่ายก
โอ้โห
สระว่ายน้ำ นะครับมาอยู่กลางอากาศจริงๆ
ใช่ครับ
สวยงามมากเห็นวิวฮะนี่เป็นมุมที่แต่ละคนแอคเนี่ยบอกลูกค้าก็ชอบมานี่ไงถ่ายรูปก็จะ
อ่าใช่
แบ็คไงเนี่ยคุณแม่ทำให้ดูเห็นนะแต่ถ้าผู้จัดการเห็นไหม
อ่า
มุมคือมุมประจำที่เราสังเกตลูกค้าโซนบริเวณนี้แอเรียเนี่ยครึ่งทางเนี้ยจะถูกถ่ายมากเพราะว่าด้านโน้นด้วยเป็นภูเขาด้านนั้นติดคลองพร้าวมุมอาจารย์เนี่ยอาจารย์เลิกที่มุมค้าอาจารย์ยืนอย่างนั้นปุ๊บเรามองเท่ๆถ่ายรูปเห็นไหมปากของผมมุมนี้ก็จะสวนมานี่ปั๊บเห็นทะเลนี่คือเขาเรียกว่าวิว360 องศา
ใช่ครับ อ่าเนี่ยสวย ครับ 60องศา
สวยงามมากครับคุณผู้ชมฮะดูฮะ
เป็นมุมสูงสุดของที่นี่
เป็นไงฮะอาจารย์ฮวงจุ้ยที่นี่มุมนี้คือสุดยอดแล้ว
จริงในระดับความสูงที่พอเหมาะเนี่ยไม่เกินยอดไม้เนี่ยนะครับมันจะมีกลุ่มออกซิเจนที่เขาเรียกว่าระเหยขึ้นมาข้างบน
อื ม
นะครับแล้วเราจะได้มวลอากาศเย็นจากหุบเขา
ครับครับ
ตรงนี้ค่อนข้างจะสบายครับขึ้นมาแล้วสบายเลยแหละ
นี่คืออีกหนึ่งมุมที่คนมาทุกคนที่ขึ้นมาที่นี่แล้วประทับใจเพราะมันเห็นหมดอ่ะ
โอ้ สุดยอดแล้ว ถูกต้องครับ
ชัดเจนมากสวยงามมากเห็นทุกอย่างที่เป็นโรงแรมด้วยและโรงแรมก็เก็บรายละเอียดทุกมุมเห็นไหมว่าสวยงามหมด
ครับ ครับ
เนี่ยฮะสังเกตว่าเก็บทุกมุมฮะและเนี่ยฮะและได้ข่าวว่าพื้นสระนี่เอาหินอะไรนะครับ
หินที่เขียวเหมือนสีมรกตอะมาจากอินเดียพอเดินลงไปแล้วเหมือนนวดเท้าเป็นปุ่ม
โห
เนี่ยเห็นไหมฮะ
ๆไม่ใช่อินเดียอินโด
ใส่ใจในทุกเรื่อง
อินโดใช่ไหมฮะ รายละเอียด
จะสังเกตว่าถ้าเรามองลงไปแบบเผินๆนะมันจะเป็นเหมือนสระมรกตนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
เพราะคุณอุตส่าห์ยกขึ้นมาอยู่อย่างนี้ฮะมันก็เป็นมรกตแน่นอนสวยงามฮะ
ลงไปเล่นแล้วก็จะนวดเท้าเดินแบบว่าสบาย
แล้วมาปั๊บเขาก็จะเอาน้ำตะไคร้
ค่ะใช่
น้ำตะไคร้อร่อย
ชื่นใจ
ช่วง
อร่อย
ค่ะ
บ่ายครับช่วงบ่ายที่เนี่ยเราจะมีบริการอาหาร
เสิร์ฟด้วยน้ำตะไคร้
เฮ้ยจริงเหรอ
ว่างช่วงบ่ายแต่ให้สำหรับคนที่พักวิลล่ากับ Top View เท่านั้น
อ่าใช่ ไม่ได้ ทานฟรี
โอ้โหตายแล้วพี่มาเสิร์ฟเลยพี่
ครับผม
อ๋อ
มาเสิร์ฟเลยสุดยอดฮะอ่ะ
อ้าวโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วลองเนี่ย
มาเลยฮะเสิร์ฟสดๆเลยมาพี่มา
น้ำตะไคร้จากสวนน้ำตะไคร้จาก
อร่อยครับขอบอกฮะน้ำตะไคร้
โอเคฮะ
ในสวนเรานี่
สวนนะจากสวนจากสวน
ค่ะ ค่ะ
ของเราก็จะมีแต่น้ำสมุนไพรนะฮะ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนฮะ
ตะไคร้อยู่แล้ว
สมุนไพร
พอดีฮะอีกสองแก้วตากล้องพี่
ค่ะ
อืม
เผื่อฮะอีกคนฮะผม2แก้วเลย
อืม
นะครับนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา เขาเรียกว่ามาปิดรายการส่วนหนึ่งไม่เชิงปิดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปปิดรายการอยู่ที่หาดนะครับซึ่งเป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมที่สามารถจุคนได้ประมาณ
อืม อืม
1,000 ถึง 1,500 คน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นชุดลำลองนะอาจารย์นะแล้วไปที่หาดกันนะตอนนี้คุณแม่ฮะเดี๋ยวคุณแม่จะอยู่กับเราตรงนี้คุณแม่จะลงน้ำได้ไหม
อร่อย
อ๋อไม่ไปแล้วค่ะ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวไปกับพี่ไพโรจน์
<laughs> เดี๋ยวให้คุณไพโรจน์
นะครับคุณแม่ครับถ้าเผื่อว่าแฟนๆรายการของสถานี Health Plus Channel ของเราที่ชมอยู่ถ้าบอกว่าเป็นลูกค้าจาก Health Plus Channel ของเรามีโปรโมชั่นอะไรไหมครับผม
ก็มีราคาพิเศษเมื่อวานเราให้พิเศษส่วนลดอาหารไปแล้วอันนี้จะเป็นส่วนลดห้องพักครับเราลดให้
ครับผม
30%
อืม
ครับผม
สุดยอด
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
โอ้โหนะฮะนี่เราได้ลาไปด้วยบรรยากาศการหมุนกล้องแบบ316 13แล้วไปจบที่ทะเล และเราก็จะไปโผล่ที่ทะเล3คนในชุดลำลองเดี๋ยวเราไปปิดรายการที่โน่นครับผม
ครับผม ครับ
แม่ยอมเล่นด้วยโอ้อาจารย์เรื่องวรจิตชิงแสนแบบหนึ่งของเมืองไทยตอนนี้เรามาอยู่อย่างที่บอกนะครับหลังจากที่เราไปดูนะเขาเรียกว่าสระลอยน้ำกลางอากาศแล้วเรา
โอ้
ครับผม
ก็โผล่ตัวมาอยู่ที่นี่นี่คือ
ใช่ครับ
ครับ
หาดของอาณารีสอร์ทแอนด์สปา
ใช่ครับผม
โอ้โห
เอาไว้รองรับเวลาลูกค้าครับหลังจากที่พายคายักเหนื่อยๆแล้วก็พายมาที่นี่
บรรยากาศอย่างเมื่อกี้อาจารย์พายมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บมาลงที่นี่
ปั๊บมีเตียงผ้าใบมีร่มมีผ้าขนหนูมีห้องน้ำใช่ครับ
โอ้ตรงนั้นของโรงแรมเหรอให้เดี๋ยวโอ้ตายแล้ว
มีอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกทั้งหมดเลยครับมีผ้าขนหนูให้ร่มเตียง
อืม
ห้องน้ำห้องอาหารสั่งอาหารได้สั่งเครื่องดื่มได้ทุกอย่างมีนี่หมดเลยครับ
โอ้
และ
มีกีฬาด้วยนะครับวอลเลย์บอลให้ด้วยฮู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูก
ใช่ครับผม
ตัวนี้จุได้ประมาณกี่คนครับพี่
ตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นนะฮะพื้นที่ภายในอีกประมาณ14ไร่
อ่าฮะ อ๋อข้างในนี้เหรอ
เยอะเลย
ข้างในนี่14ไร่ครับ
อ๋อกำลังบอกว่าจะเปิดรีสอร์ทอีกที่นึงตรงนี้เหรอเดี๋ยวเรามากันโอ้โห
ใช่ครับผมใช่ครับ ครับแล้วตรงนี้
นี่โซนสั่งเรียกว่าคลองพร้าวเนี่ย
ครับ
ฮาน่ารีสอร์ทแอนด์สปา
อันนี้เรียกปากคลองเลย
อาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาเอาไปหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าอาจารย์ฮะฮวงจุ้ยที่นี่เป็นไงฮะอาจารย์ก่อนปิดรายการอ่ะ
คือจริงๆแล้วฮวงจุ้ยปากคลองเนี่ยนะครับเขาบอก คือเวลาในสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นอะไรที่นำไปสู่
ครับ
ความสุข
อืม
บอกปากท้ายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นจุดรวม
อืม ครับ อืมอืม
นะครับจุดรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ปากอยู่ที่ท้ายแหละ
ครับ อืม อืมอืม
นะครับชีวิตจะเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ปากและอยู่ที่ท้าย
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยในโซนนี้เขาเรียกว่าปากคลองหรืออะไรที่เป็นอะไรที่เชื่อมกันต่อกับทะเล
เห็นไหมอย่างเราบอกว่าที่ใหม่ตรงนี้อยู่ปากที่เก่าก็คือเกือบท้ายคลองก็เอาไปหมดสิ
ฉะนั้นเนี่ย ถู กครับ
แสดงว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่เป็นจุดกำเนิดให้คนที่นี่ได้เติบโตด้วย
ใช่
ทั้งซ้ายขวาถูกต้องไหมพี่
เหมือนคุณแม่บอก
ใช่ครับ
สมัยก่อนอาน่าเนี่ย
ครับผม
นะครับมาตั้งที่นี่เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่มีใครอยากมาซื้อ ทุกวันนี้เห็นไหมฮะ
มีแต่คนแย่งเขาบอกว่าที่เป็นเงินเป็นทองแต่อาจารย์บอกว่าอีก2
โอ้โหคนแย่ง
ปีคือทองคำ
ที่นี่คือทองคำ
ชัดเจนฮะวันนี้ฮะสูตรสำเร็จของฮวงจุ้ยนะครับอาณารีสอร์ทแอนด์สปา
ครับ
วันนี้ครบสมบูรณ์แบบทั้งรายการอย่างที่บอก
ตำแหน่งจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งนั่งเนี่ยของคุณแม่ก็นั่งรุ่งเรืองอยู่ติดผ้าม้าวิ่งคือเราดูเซ็ตเรียบร้อย
อ่าฮะ ครับ นะครับหลายคนไม่ต้องตกใจเอ๊ะมากลางวันมามืดนี่เรามาปิดรายการที่นี่
หน้านั้นแล้ว
อย่างที่บอกนะครับเรามาอยู่ที่เกาะช้างนะฮะเราปิดรายการที่เกาะช้างตอนนี้ที่เรียกว่าคลองพร้าว
ครับ
นะครับปากคลองที่เป็นอาณารีสอร์ทแอนด์สปาอยู่นะครับเขาเรียกว่าธุรกิจสปาและโรงแรมที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ
คือจริงๆนะมา ที่นี่ต้องมีสัก3 วัน คือ 3วัน
อย่างน้อยครับอย่างน้อย
อย่างน้อยใช่ไหมพี่
นะครับเดินทางมาถึงคือออกมาถึงให้มันถึงบ่ายอะ แล้วก็เที่ยวบ่าย
activity
นอนคืนนึง แล้วก็อีกวันนึงเนี่ยคือ
ครับ
relax ละ
เขาเรียกว่าสุดยอด
ใช่
นี่คือฮวงจุ้ย 100%
ครับ
ฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องที่คุณอะไรนะอาจารย์ผมพูดถูกฮวงจุ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเหลวไหล
ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่จริงๆแล้วมันคือหลักการและเหตุผลของพลังงาน
ไม่ใช่เรื่องงมงาย ครับ ครับผม
คือพลังงานที่มีอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
เขาแยกเป็นหมวดเป็นหมู่
อืมอืม
นะครับเขาแยกเป็นธาตุ
ครับ
นะครับเหมือนคนเราเนี่ยเกิดมาจากน้ำไม้ไฟดินทองเขาก็แยกเป็นธาตุอย่างนี้แหละ
ครับผม ชัดเจน
นะครับแล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันมารวมกันมันเกิดพลังงาน
อ่าฮะ อืมอืม
เหมือนเรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็มีพลังงาน
ครับ อืมอืม
ฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่มีธุรกิจ
อ่าฮะ
นะครับธุรกิจที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆใดๆก็ตามเนี่ยถ้าทำถูกเนี่ย
ครับ อืม
นะครับมันก็ทำให้เกิดการ follow up หมายความว่าการเติบโต
อืม อืม
ขึ้นไปอีกในอนาคตมากมาย
อืม อืม
นะครับวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราโอเคจะยังไม่ที่สุดของมันแล้ว
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เหนื่อยมาก
อืม อืม
นะครับเพราะเราต้องรอเวลาของมัน
ครับ
ความพีคของมันมี
อืม
คนเรามันมี timing เหมือนกัน
อืม
นะครับที่ดินก็มี timing
อืม
สมัยก่อนที่ดินเนี่ยนะครับอย่างสีลมเนี่ยตารางวานึงเนี่ย
อืม
4-5-6 หมื่นบาท
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไล่เป็น10 ล้าน
ไร่หนึ่งนี่มหาศาลมากฉะนั้นณวันนี้เนี่ยต้องมองแล้วว่า
อืม ครับ
เมื่อมันโตแล้วเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ละ
อืมอืม
ฉะนั้นคนที่นักลงทุนจริงๆเขาจะมอง
อืมอืม
ซื้อตอนที่ดินมันถูก
อืม
เหมือนกันเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม
ครับ ชัดเจน
เกิดก่อน
อืม
โตก่อน
ครับ
ตายยาก
อืม
ธุรกิจนะ
ครับ
ถ้าธุรกิจคนที่มาเกิดหลัง
อืม
โตยาก
อืม
ตายก่อนจำไว้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยการบริหารจะยากขึ้น
ชัดเจนฮะ
เพราะเขาเรียก factor effect พวก factor ต่างๆองค์ประกอบต่างๆก็จะมาทำให้เราเนี่ย
อืมอืม
ทำธุรกิจยากขึ้น
อ่ะ ชัดเจน
เป็นลักษณะนั้น
นะครับวันนี้นะฮะเขาเรียกว่าได้เรื่องฮวงจุ้ย 100% แบบสูตรสำเร็จเลยนะฮะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลากันตรงนี้นะครับนะฮะขอบพระคุณพี่ไพโรจน์นะฮะ
ไพโรจน์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะครับขอบพระคุณมากนะครับตัวแทน
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ของคุณแม่ศรีรัตน์ศรีพิญโย
ขอบพระคุณคุณแม่ ศรีรัตน์นะครับ
นะฮะผู้บริหารของฮาน่ารีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่ให้โอกาสเรามา
จริงๆได้ดังนะ
ร่วมแชร์ประสบการณ์
ศรีรัตน์นี่มีทั่วเลยนะ
ครับผม
ครับไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นสะพานเป็นอะไรสัพเพเฮระแหละนะครับทางนี้จำง่ายๆเวลามาถามหาท่านได้
ครับ ชัดเจน นะครับเป็นการบริการอย่างครบวงจรนะครับอ่ะ
นะครับ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราลากันแล้วนั่งเรือกลับไปบอกว่าโอกาสทุ่มหนึ่งหิ่งห้อยมา
ครับผม
อาจจะมีภาพบรรยากาศการดูหิ่งห้อยสักนิดนึง
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วลาอย่างมีความสุขนะวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดี
ได้ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายคร
ครับ เกาะช้างหาดสวรรค์นะฮะของภาคตะวันออกครับ
ับ